วันหนึ่งเจ้าเจ้าก็ดิตลัตายเน่ากว่าเอาเงินกล่อมกัดจอมคำกล่อมกัดจอมเงินคำเกี่ยวเสียงลูกลางนั่งมีเกาหักเกาหอมแต่นี่มีสังกัดจอมมีกู้สูอากู้สูมีตลาดในกว่าเอากัดจอมเกาในช้อนเจ้าเจ้ากับมันชั้นนี้เจ้ากับช้อนเจ้ากับมันผายสัมติมาสอนเจ้ากับมีดูเจ้ากับมันผายสัมติมาให้ดูอันไหนหน้าเขาก็ดูสุขัางควอันไหนมันเป็นสะโอตลาดย่ออันหนึ่งในจังหวัดยาปัตตาเจ้าขุดเจอต้อซ่ามอหะ เจ้าขุดเจอจ้า,เจ,าเจอเจลำสะกัมเจ้าลมจังเปิ่เจะนั่นเจอมดีมากงามจะให้จ้าจำเจะานา่นพอมีมาปอมมาอ๋อเกิดตกหมองอะไรก็บาาพเวเจะตัวชาเจอปริขัดขอดกำขอดเว้นเก่าลมจังก้อนนั่นอีนั่นไอ้ในก้อนนั่นกลมจะกอมดูเจะนั่น น้ดูจานันกบัวในยอดเขาขึ้นมาซิมสอนใจเจจากับมันมีเจอเมตตากูรุนามุ่ิเต่าไปขายมันกวดติดตายอยู่เขากวดติดตายอยู่มึนดูจังกันมันหวั่นใจว่ากูไม่เมียวกูภาษากูก็เคยเนี่ยเออเป๊กกินหัวกันก็บหยิบรักจ้องจังกันมีเจอมีเคอเพราะ้ว่าจอมปรามัทธะสัจจานี่มันเปลี่ยนอันเดียวก็ตายก็ย่าดินก็เป็นดินน้ำก็เป็นน้ำไผ่ก็เป็นไผ่ลมก็เป็นลมไปเออเคยเนี่ยเป็นเฮิร์นบงทงเน่าตุ้มขีทงกนป่องอตู้จูจ้า ด่มงามอาสุภาพด่มงามพระเป็นเจ้าหอในพระนั่นเขาขึ้นเอาสอนใจเจ้ากับ